อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ภาพนี้นะคะก็เป็นภาพเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ภาพนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของสิ่งมีชีวิตนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะทราบว่าสิ่งมีชีวิตมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ มาติดตามกันเลยค่ะ โอเค ค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องสิ่งมีชีวิตนะคะ นักเรียนทุกคนรู้จักสิ่งมีชีวิตค่ะ ครูเชื่อว่านักเรียนรู้อยู่แล้วว่าสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตเป็นแบบไหน แต่วันนี้ครูจะพานักเรียนมารู้จักว่าจริงๆแล้วสิ่งมีชีวิตก็มีคุณลักษณะคุณสมบัติของมันอยู่ด้วยนะคะ และคุณสมบัติเหล่านั้นนะคะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะะมาดู อย่างแรกเราต้องมารู้กันก่อนว่าความจริงแล้วสิ่งมีชีวิตคืออะไร organism คืออะไรนะคะ สิ่งมีชีวิตหรือ organism นะคะ ก็หมายถึงสิ่งที่มีตัวตน สามารถเคลื่อนที่ได้ ต้องการอาหาร ต้องการที่อยู่ และสามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ ต้องใช้พลังงานในการดำรงชีวิต ของสิ่งมีชีวิต อันนี้เป็นความหมายของสิ่งมีชีวิตโดยรวมนะคะ โอเค ทีนี้มาดูว่าสิ่งมีชีวิตมีกี่ประเภทอะไรบ้าง อ่ะ ประเภทของสิ่งมีชีวิตนะคะ ประเภทของสิ่งมีชีวิตก็จะได้แก่ที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว อะไรคะ
คน
คน
มนุษย์
สัตว์ มนุษย์ พืช
มนุษย์ค่ะ มนุษย์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สัตว์
ลาบ
อ่า มีเห็ดรา แล้วก็สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กหรือสัตว์เซลล์เดียวเนี่ย พวกแบคทีเรียนะคะ จุลินทรีย์ต่างๆ เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน แต่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะ จะมีคุณสมบัติหรือลักษณะอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าลักษณะแท้จริงแล้วนะคะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตเป็นยังไงนะคะ ที่นักเรียนยกตัวอย่างมาที่นักเรียนบอกคุณครูมาเมื่อสักครู่นะคะ เป็นแบบไหนนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือต้อง อะไรคะ มีการเจริญเติบโต
โต
ใช่ค่ะ นักเรียนโตไหมคะ เมื่อก่อนนักเรียนเป็นยังไงนักเรียน
โต ค่ะ
อ่า อ่า ต้องมีการเจริญเติบโต เมื่อก่อนนักเรียนเป็นเด็กนะคะ เป็นทารกต่อมาก็เป็นเด็กแล้วก็โตขึ้น โตขึ้นสูงขึ้น เมื่อเรากินอาหารเข้าไปเวลาผ่านไปก็โตขึ้น สัตว์ก็เหมือนกันนะคะ สัตว์ก็เหมือนกัน ต้องมีการเจริญเติบโตใช่ไหมคะ อย่างเช่นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แรกๆ มันก็เป็นไข่ฟักไข่ออกมาก็เป็นตัวมากว่าจะเจริญเติบโตมานะคะ พืชก็เหมือนกันเดิมจากเป็นเมล็ดก็ค่อยๆโตขึ้น ค่อยๆโตขึ้นนะคะ อันนี้เราจึงเรียกมันว่าการเจริญเติบโต นะคะหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีเท่าไหร่นะคะลักษณะของสิ่งมีชีวิต ต่อไปนะคะคือคืออะไรคะ ต่อไปคือ เคลื่อนไหวได้ด้วยพลังงานที่เกิดขึ้นในร่างกาย
เคลื่อนที่ไหวได้ด้วยพลัง ที่
เออ
เกิดในร่างกาย
ใช่เคลื่อนไหวได้นะคะเคลื่อนไหวได้เห็นไหมคะเราเคลื่อนไหวได้ไหมคะเดินได้ไหมเราเดินเราทำกิจ
ได้ค่ะ
เราทำกิจกรรมต่างๆเรามีพลังงานในร่างกายเราสามารถลุกได้เดินได้พูดได้กินได้เราขยับทุกอย่างของสิ่งมีชีวิตในร่างกายของเรานะคะก็เคลื่อนไหวด้วยพลังงานนะคะสัตว์ก็เช่นกันค่ะมีการเคลื่อนไหวนะคะในร่างกายแต่พืชล่ะคะพืชเคลื่อนไหวไหมคะพืช
ได้ค่ะ
พืชและพวกเห็ดราไม่มีการเคลื่อนไหวแต่ทำไมถึงเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอข้อต่อไปว่าพืชนะคะลักษณะของพืชเป็นยังไงทำไมถึงเคลื่อนไหวไม่ได้นะคะทำไมถึงเคลื่อนไหวไม่ได้ทีนี้มาดูการเคลื่อนไหวของ
ไม่ค่ะ
ด้วยด้วยพลังงานที่เกิดขึ้นในร่างกายแสดงว่าร่างกายของเราเป็นยังไงคะมีมีแรงนะคะมีแรงนะคะคนที่ไม่มีแรงคือเป็นยังไงคะก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ เอาละมาดูข้อที่สามบ้างนะคะเราผ่านมาแล้วสองข้อข้อที่สามคืออะไรคะ
สี่
อะไรคะข้อที่สาม
สี่ ได้ครับ
สืบพันธุ์ได้ถูกต้องค่ะก็คือสืบพันธุ์ก็คือเขาสามารถคลอดลูกหรือว่าทำให้เกิดใหม่ได้นะคะทำให้เกิดใหม่ได้อย่างเช่นอะไรคะแมวก็คลอดลูกนะคะมีลูกนะคะเขาก็สามารถแสดงว่าเกิดการสืบพันธุ์ได้นะคะไม่ใช่แค่คนและสัตว์นะคะพืชก็มีการสืบพันธุ์เหมือนกันนะคะจนมันเจริญเติบโตกลายเป็นผลกลายเป็นเมล็ดนะคะเขาสืบพันธุ์ที่ไหนคะพืชพืชก็จะสืบพันธุ์กันที่ดอกใช่ไหมคะพอดอกก็จะเจริญเติบโตเป็นเมล็ดเมล็ดก็ร่วงหล่นลงมาก็เกิดการสืบพันธุ์นั่นแหละค่ะนั่นแหละนะคะพืชก็จะสืบพันธุ์กันที่ดอกนั่นเองนะคะอ่านักเรียนก็บอกว่าอ้าวพืชสืบพันธุ์ได้ด้วยเหรอไม่นะคะพืชสืบพันธุ์ได้นะคะแต่ว่าเขาสืบพันธุ์กันที่ดอกนั่นเองนะคะหรือไม่ก็สามารถทำให้มันสามารถเจริญเติบโตเนี่ยอย่างเช่นพวกเห็ดก็มาจากอะไรคะสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กแบบเป็นเป็นเป็นสปอร์ก่อนนะคะของแบบพอเกิดความชื้นนะคะก็จะเกิดพวกเห็ดราขึ้นมาพวกเชื้อราขึ้นมาก็จะเกิดบนขนมปังใช่ไหมคะเดิมเนี่ยก็จะเป็นพอขนมปังโดนความชื้นใช่ไหมคะก็จะมีแบบเออเซลล์ของมันนะคะก็จะเจริญเติบโตนะคะกลายเป็นเห็ดผุดขึ้นมาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะเป็นการสืบพันธุ์นะคะเมื่อกี้เพื่อนโอเค ข้อที่สี่บ้างเมื่อกี้ไปแล้วสามข้อที่สี่คืออะไรคะ
หมูค่ะ
ข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่ว่ายังไง
สามารถ สามารถแวดล้อม
ใช่ค่ะ สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะคะ สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมหมายถึงอะไรคะ แบบไหนที่เรียกว่าสามารถนะคะ ปรับตัวก็คือเป็นไงคะ ดูสังเกตจากหมีขั้วโลกใช่ไหมคะ หมีขาว หมีขาวตัวนี้นะคะ มัน มันสามารถอยู่ในที่อากาศหนาวเย็นได้เพราะอะไรคะ สามารถอยู่ในที่อากาศหนาวเย็นได้ เพราะว่าเขามีเป็นไงคะ ขนเป็นไงคะ หนาไหมคะ ขนของมัน หนาใช่ไหมคะฉะนั้นขนของมันค่ะก็คือเกิด
หนา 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 ค่ะ
ขนของมันก็เปรียบเสมือนผ้าห่ม เวลาเราหนาวเราก็จะต้องห่มใช่ไหมคะ เราก็ต้องห่มผ้าห่มนะคะ หมีก็เหมือนกันนะคะ เขาก็ต้องปรับตัวเองค่ะ เขาต้องปรับตัวเองสร้างขนที่หนาขึ้น ก็จะได้สามารถอยู่ในขั้วโลกได้ เพราะว่าถ้าไม่มีส่วนเพนกวินบอกว่าอ้าวก็เพนกวินไม่มีขนแต่เพนกวินมีอะไรคะ ชั้นไขมัน ชั้นไขมันที่หนา มันก็เลยสามารถปรับตัวให้เข้ากับอากาศเย็น เช่นเดียวกันนะคะ กระบองเพชร กระบองเพชรนะคะ เขาอาศัยอยู่ที่ไหนคะส่วนใหญ่ จะอาศัยอยู่ใน
ได้
ใช่ ทะเลทราย ทะเลทรายอากาศเป็นยังไงคะ
ร้อน
ร้อน ทะเลทรายอากาศร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอะถ้าอากาศร้อนต้นไม้ที่มีใบเขาจะต้องคายน้ำออกมา แต่เป็นยังไงคะ ในทะเลทรายปรากฏว่าไม่มีนะคะ ไม่มีน้ำนะคะ เขาก็เลยเปลี่ยนใบเนี่ยจากตัวเองนะเดิมเป็นใบก็เปลี่ยนเป็นหนามซะ เพราะว่าพอเป็นหนามปุ๊บเขาก็จะลดการคายน้ำ เขาก็จะไม่คายน้ำออกมา ฉะนั้นเขาก็เลยปรับตัว นั่นคือเขาเรียกว่าเป็นการปรับตัวนะ เป็นการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม เหมือนกันค่ะกับอย่างอื่น เช่นตัวอย่างอะไรอีกคะ พวกตั๊กแตนใบไม้สีเขียวใช่ไหมคะ ที่ชอบไปอยู่ที่ต้นไม้ แต่พอเราไปดูถ้าเราเห็นแบบแวบๆเราก็มองนึกว่าเป็นใบไม้ ความจริงก็เป็นตั๊กแตน เพราะอะไรคะ เพราะว่าเขาปรับตัวนั่นเองนะคะ ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าด้วย ก็คืออย่างเช่นเสียงนักเรียนปิดเสียงก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าคุณครูถามนักเรียนก็เปิดเสียงนะคะ เพราะว่ามีเสียงแทรกเข้ามาเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูการปรับตัวเข้าหาการตอบสนองต่อสิ่งเร้าบ้างนะคะ ก็คือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเนี่ยก็เป็นการปรับตัวนะคะ อ่ะ นักเรียนปิดเสียงด้วยนะ ปิดเสียงก่อนลูกปิดเสียง เดี๋ยวถ้าคุณครูเรียกนะคะ ตอนนี้มีเสียงแบบแทรกเข้ามาทำให้เพื่อนไม่ได้ยินนะคะ มีเสียงรถบ้างนะคะ โอเคปิดก่อนนะ อ่ะ ทีนี้นะคะดูนะคะ การปรับตัวเข้าหาสภาพแวดล้อมหรือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าก็คืออย่างเช่นกิ้งกือใช่ไหมคะที่แบบมีขายาวๆมีขาเยอะๆอะค่ะกิ้งกือนะคะกิ้งกือมีขาเยอะๆพอเวลาเราโดนตัวมันก็เกิดการม้วนตัวเพราะอะไรคะเพราะว่าเราไปโดนใช่ไหมคะมันก็คือการม้วนตัวนั่นแหละค่ะเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะเพื่อที่ไปนะคะเพื่อที่จะให้ร่างกายเขาปลอดภัยไงนะคะแล้วก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะอันนี้เป็นข้อที่สี่ต่อไป ข้อที่ห้า อ่า ประกอบไปด้วยเซลล์ค่ะประกอบไปด้วยเซลล์ก็คือนักเรียนต้องทราบว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยคะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะจะประกอบไปด้วยเซลล์ก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดของร่างกายนะคะหน่วยที่เล็กที่สุดมนุษย์ก็มีนะคะ เซลล์ประกอบไปด้วยเซลล์นะคะเซลล์สัตว์นะคะเซลล์พืชก็มีเซลล์พืชนะคะแบคทีเรียก็มีเซลล์ขนาดของแบคทีเรียเหมือนกับตัวอย่างที่ครูยกใช่ไหมคะ เชื้อนะคะเชื้อเชื้อโรคนะคะเชื้อโรคก็เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะเชื้อโรคนะคะมันก็จะมีการเจริญเติบโตนะคะมีการเจริญเติบโตนะคะมันก็เกิดจากเซลล์เล็กๆนะคะหรือไม่ก็สัตว์ที่แบบมีสัตว์เซลล์เดียวที่มีสัตว์ที่มีขนาดเล็กจนกว่าจนเรามองเห็นด้วยตาไม่ได้เนี่ยนะคะก็จะมีเซลล์ประกอบด้วยนะคะหน่วยที่เล็กที่สุดของร่างกายเรานะคะ ต่อไปนะคะข้อที่หกหลักนี้เลยทุกชนิดเลยต้องมีการอะไรคะ
หายใจ
ถูกต้องต้องมีการหายใจนะคะอ่ะมนุษย์หายใจเข้าใช้แก๊สอะไร
ค่ะ หายใจ
ลองหายใจสิ
ลมค่ะ
อ่าลองหายใจสิลองหายใจเข้าอ่าทุกคนต้องหายใจใช่ไหมคะถ้าเราไม่หายใจนะคะแสดงว่าเราเป็นยังไงคะมีชีวิตอยู่ได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
นะคะไม่ได้แล้วนะคะฉะนั้นเรามนุษย์เรานะคะใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจเข้านะคะแล้วก็ใช้พอหายใจออกก็เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะส่วนพืชตรงกันข้ามกับมนุษย์นะคะหายใจเข้าเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หายใจออกก็เป็นแก๊สออกซิเจนนะคะให้มนุษย์ได้อาสูดลมหายใจนะคะเราจะสังเกตว่าเวลาเราไปอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหมคะเวลาตอนกลางวันเนี่ยไปอยู่ใต้ต้นไม้จะรู้สึกเย็นสบายเพราะอะไรคะเพราะว่าพืชนะคะคายออกซิเจนให้เรานะคะสดชื่นนะคะสัตว์ก็หายใจเหมือนกันค่ะพวกเห็ดนะคะหายใจค่ะแบคทีเรีย
ค่ะไม่ได้ค่ะ
เชื้อโรคต่างๆก็ต้องหายใจนะคะเขาถึงเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ อ่ะลักษณะต่อไป ลักษณะที่เจ็ดอ่านั่นมีการขับถ่ายของเสีย ขับถ่ายของเสียนะคะนี่มนุษย์เราขับถ่ายไหมคะเช้าเช้า ถ่ายไหมของเสียอ่าไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเหลวหรือของแข็งเราก็ต้องมีการขับถ่ายสัตว์ก็ต้องขับถ่ายใบมีการขับถ่ายไหมคะ
ค่ะ ขับถ่ายค่ะ
มีนะคะใบขับถ่ายที่ไหนคะ กับถ่ายของเสีย ใบ ออกทางใบนะคะ ขับถ่ายออกทางใบนะคะ แต่ใบเนี่ยไม่ใช่ของเสียนะ ใบใบไม่ใช่ของเสียนะคะ แต่ว่าสำหรับมนุษย์แล้วนะคะ ใบใบของสิ่งที่ใบขับถ่ายออกมาเป็นประโยชน์ เพราะว่าเขาขับถ่ายอะไรคะออกซิเจนออกมาให้เรานะคะ แล้วก็ไอน้ำด้วยเขาขับถ่ายไอน้ำมาให้เราไงเขาขับถ่ายออกมานะคะอ่ะทีนี้เมื่อกี้เขากิน ต่อไปค่ะ นี่หลักเลยนะคะ มนุษย์ทุกคนต้องกินอาหารหรือแร่ธาตุต่างๆ ถ้าเป็นมนุษย์ก็เราก็จะกินอะไรคะ กินอาหาร ถ้าเป็นพืชกินอะไรพืช
ข้าว
อ่า พืชกินอะไรพืช
พืชกิน
อืม
ทรายค่ะ
พื <laughs> ชกินทราย
กินค่ะ
พืช
หญ้าค่ะ
พืชอะไร พืช พืช
พืชกินน้ำกินหญ้าค่ะ
กินน้ำ กินน้ำ พืชกินน้ำ พืชตอบเมื่อกี้ พืชกินน้ำ กินอะไรอีกอาหารของพืช นอกจากน้ำก็ต้องมี ปุ๋ย
กิน
ปุ๋ยใช่ไหมคะ ปุ๋ยนั่นแหละ ปุ๋ยคือ
ปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ยคือแร่ธาตุค่ะ ปุ๋ยคือแร่ธาตุนะคะ ปุ๋ยคือแร่ธาตุนั่นเอง ก็คือจะมันจะผสมอยู่ในดิน แร่ธาตุนี้ก็จะผสมอยู่ในดินนั่นเองนะคะ ส่วนสัตว์นะคะ สัตว์ก็มีสัตว์ที่กินพืช สัตว์ที่กินสัตว์นะคะ อย่างเช่นอะไรคะนี่นะคะ วัวก็จะกินพืชใช่ไหมคะ นก นกตัวนี้นะคะกำลังกินสัตว์นะคะ เป็นสัตว์เป็นอาหารกินหนอนนะคะ กินหนอนนะคะ ส่งหนอนเข้าไป ต้องกินอาหารนี่ นี่คือลักษณะที่แปดนะคะ อ่ะ หมดหรือยัง หมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
อ่า สุดท้ายค่ะ แสดงว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิตมีกี่ลักษณะทั้งหมดที่เราเรียนมา มีทั้งหมด แปดลักษณะใช่ไหมคะ
แปดค่ะ
ฉะนั้นนะคะก็คือ
ห้าค่ะ
สรุปแล้วก็คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตก็คือหายใจได้ กินอาหารได้ ขับถ่าย เคลื่อนไหว ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ และมีลักษณะพิเศษเพิ่มเติมคือ มีการเจริญเติบโต สืบพันธุ์ได้ ส่วนลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตก็จะตรงกันข้ามกับสิ่งมีชีวิต เดี๋ยวให้เราปิด ปิดเสียงก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอสรุปนิดหนึ่งนะคะ นี่คือสรุปของลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ เพราะถ้าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตก็จะตรงกันข้ามกันหมดเลยนะคะ ตรงข้ามกันหมดแล้วกันหมดเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเรียนวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคาบหน้าเราจะเจอกันกับเรื่องอะไรนะคะ ติดตามกันดูนะคะ วันนี้ครูก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย